ห้อยมันไปตัวเรียบเรียบไปฮะ
เออ
มาหาตะจิ้มนะครับห้อยมันไปอยู่
มีรถกี่คันเนี่ย6 คัน แมคโคร6 คัน ครับอยู่กับผมช่องนายน้อยเอ็กคาเวเตอร์ครับ วันนี้มาดูหน้างาน ขุดลอก หนองห้วยโจด ตำบลกุดน้ำใส
ไปก็เรียบกันไป
อำเภอน้ำพอง มันขึ้นอำเภออย่างอุบลรัตน์บ่
บ้านี่
น้ำพองบ่
น้ำพองห่างกัน6-7 โลนี่
เหรอ อำเภอน้ำพอง
น้ำ
มีรถแมคโครอยู่ประมาณ6 ตัวครับ ดูซาน DX 200A
น้อยมันไปหันตัว
3 ตัว โน่นตัวหนึ่ง
ถามเพิ่นได้บ่ ถาม ได้ ถ่าย
เดินลุยน้ำแล้วครับซันนี่205ครับ ดีแล้วดินมันเป็นดินเหนียวดินแข็งข้างล่างเนาะ
แข็ง
เออ
คันบ่มีหลุมอันนี้โอ๊ยไปได้เบิด
ถ้าบ่มีน้ำนี่ก็โอเคอยู่
แต่ว่าขุดหลุมไว้ใส่เลน มองนั้นขุดบ่เข้าขุดมองนั้น นั่นควรไปตรวจบ่เสีย อีสาน
ลุยน้ำไปแล้ว จิ้มเบิ้งดีๆแล้วเจอหลุมพัง
เอ๊ะเรียบมาแล้ว
พี่ลง3 คันลงไปแล้ว วิ่งงานตอนบ่ายเมื่อเช้าวิ่งไม่ได้ฝนตก งานชลประทาน แม่นบ่เสีย งานชลประทาน ไปขอไฮดรอลิกเขา <laughs> อันนี้ลูกน้องเราตินี่
การก็
<laughs>
การ ด่าเรา
อยู่นำได้จักมื้อเนาะ ติดตามคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ